ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Pink Star Helm นะผมหรือว่าวอลเคลลี่สีชมพูอันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Y Hug นะครับเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะผมโดย quest ของเขานะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเข้ามาทำอันนี้บ่อยแล้วผมโดย quest ของเขาวันนี้ที่เขามานะผมเขาให้เราเนี่ย on เวลาเป็นจำนวน 300 นาทีนะเพื่อนนี่นะครับป้ายบอกตรงนี้นะ 300 นาทีนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่จะนอนต่อหรือว่าใครตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมมา on ตัวกันไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่มี auto click นะครับเพื่อนผมแนะนำนะแนะนำให้ใช้นะครับให้มากด auto click อย่างนี้นะเพื่อนเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆยืนเกิน 20 นาทีแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่ขยับตัวเนี่ยมันจะเด้งออกจากเซิร์ฟนะครับผมใครที่มี auto click ก็อย่าลืมมากดใช้ตรงนี้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า auto click นี่มันจำเป็นนะเพื่อนไม่งั้นนะกว่าจะได้ของช้านะครับผมและใครที่ on เวลาจนครบ 300 นาทีแล้วเนี่ยก็สามารถมากดเคลมที่ป้ายตรงนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเคลมให้นะเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมและตอนนี้ผมก็เอาตัวของผมเข้ามา on ด้วยนะผมนี่นะแฝดของผมเองครับเพื่อน บอดี้การ์ดผม สำหรับหน้ากากนี้นะเพื่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะครับผมหน้ากากตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะครับเพื่อนเหลือประมาณ 300 กว่าชิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาเล่นเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าอย่าลืมมา on เวลากันเด้อ